สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้มาทำคลิปนะครับ ทำโต๊ะนะฮะงาน DIY เนาะ ทำไว้ใช้งานเองนะครับผมภายในบ้านนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก่อนจะไปดูคลิปก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม โอเคครับผมไปดูกันเลยครับ อันนี้ก็ วันแรกนะครับนะวัดนะฮะตัดขาโต๊ะก่อนเลยนะครับผม ก็เอาเวลาว่างนะครับว่างก็มาทำนะครับหรือวันหยุดอะไรเงี้ยก็มาทำนะครับ เราก็เริ่มทำการตัดขาโต๊ะนะฮะตัดขาโต๊ะทำโครงโต๊ะก่อนนะครับด้านบนผมก็จะใช้เป็นไม้ ไม้สนเนาะไม้สนนะครับสั่งมาเป็นแผ่นนะครับแล้วก็เอามา มันมันมันใส่รีดมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือว่ามันขาวมาแล้วแล้วก็แค่มาเหมือนเก็บงานนะครับกัดกระดาษทราย นะครับแล้วก็ลงน้ำยาให้เรียบร้อยครับจะได้ดูสวยเนาะ นี่ก็ก็ทำเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรโครงด้านบนนะครับ ตัด สี่สิบห้า องศานะครับ ทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยมด้านบนก่อนนะครับ เอากว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะครับอันนี้เราก็ตัดทำ ที่เราต้องการนะครับ ผมไม่มีตัดไฟเบอร์เนาะผมใช้เป็นลูกหมูตัดเอานะครับนะ ประมาณนี้ นะครับนี่จะเห็นได้ว่าผมตัดเป็น สี่สิบห้า นะครับหน้ากว้างกับหน้าด้านด้านกว้างกับด้านยาวเนาะ ประมาณนี้ เอาละครับผมก็หลังจากที่ผมทำการตัดโครงด้านบนเสร็จนะฮะ ก็จะได้เป็นสองอันแบบนี้ นะครับ ผมก็ทำการเตรียมตู้เชื่อมนะฮะ เรามาทำโครงด้านบนกัน นะครับ พอดีได้ ของเล่นมาใหม่นะครับเป็น จิกนะครับจิกจับฉากนะครับ จิ๊กซอว์จับฉากมันเป็นจิกแม่เหล็กครับจิกแม่เหล็กจับฉากเอามาจับให้เรียบร้อยปุ๊บเราก็ทำการเชื่อมได้เลย นะครับง่ายแล้วก็สะดวกดีนะครับ นี่ เพื่อนๆอย่าทำตามนะครับ <laughs> ลืมใส่แว่น <laughs> ถ้ามีทุนทรัพย์หน่อยก็ซื้อเป็นหน้ากากไปเลยนะครับแต่สำหรับผมก็ อันนี้แบบทำงานเล็กๆน้อยๆครับแค่ใส่แว่นเชื่อมก็พอได้อยู่ นะครับนี่ง่ายครับแต้มแต้มไว้นะครับเผื่อแบบมันไม่ตรงหรือมันไม่อะไรเราก็สามารถที่จะแก้ไขได้แต้มไว้ก่อนนะครับยังไม่ต้องเชื่อมแน่น แบบนี้ครับ โอเคครับผมหลังจากที่เชื่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ได้ทำการวัดทะแยงมุมนะครับ ก็คือให้มันเท่ากัน อ่าแปลว่ามันได้ได้สี่เหลี่ยมแบบเป๊ะๆแล้วนะครับ วัดทะแยงมุม นะฮะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แต่ยังไม่ได้เชื่อมแน่นนะครับ ก็คือเชื่อมจับให้อยู่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมแน่นอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือทำการเล็งนะครับอ่ามันอาจจะมีบิดบ้างอะไรบ้างนะครับพอเวลาเชื่อมโดนความร้อนเหล็กมันจะแบบมีการคลาดเคลื่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ เตรียมตัวใส่ขานะครับผม เอาละครับผมหลังจากที่เชื่อมด้านบนเสร็จแล้วนะครับ ผมก็เตรียมตัว ใส่ ขานะครับวัดขานะครับสี่ขานะครับ ตัดใส่นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นเหล็ก หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ นิ้วครึ่งนะครับ เออไม่ใช่สิ อันนี้ใช้เป็น หนึ่งจุดสอง นะครับ เป็นนิ้วนิ้วสองนะครับ นิ้วสองหุ่นนะครับ ขาก็จะใหญ่หน่อยนะครับ ก็ถือว่ากำลังพอดีสำหรับโต๊ะที่ไม่ใหญ่มากนะครับผม ตัดให้ได้ทั้งหมดสี่ขานะครับ นี่ประมาณนี้นะครับผม นี่ก็เป็นการประหยัดนะครับ เพราะเหล็กมันแพงเนาะช่วงนี้ ก็ทำแบบ เอาแค่แบบว่า ใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็คือมาเจียรอยรอยเชื่อมออกนิดนึงนะครับ เวลาตั้งเสา ตั้งขาโต๊ะแล้วมันจะได้ไม่มีการกระโดกกระเดกนะครับ ให้พื้นมันเรียบ ผมก็ทำการเอาจิกแม่เหล็กจับนะครับ แล้วก็เชื่อมนะครับ ให้หัวมันเสมอกัน นี่นะครับ นี่แบบนี้ นี่ นะครับ แล้วก็แต้มไว้เหมือนเดิมครับ แต้มแต้มแต้มนะครับ แล้วเราค่อยมาเชื่อมแน่นอีกทีนึงนะครับ นี่ ทำแบบนี้จนครบสี่ขานะครับผม โอเคครับ ก็หลังจากที่ครบสี่ขาเรียบร้อยนะครับ ผมก็ได้ใส่ตัวคาด คาดขานะครับ เพื่อความแข็งแรงด้านล่างนะครับนี่ แต่ผมได้ลดขนาดเหล็กนะครับ ให้เหลือแค่หนึ่งนิ้วนะครับ ตัวคาดขาด้านล่างให้ใช้เป็นหนึ่งนิ้ว นะครับ เพื่อประหยัดต้นทุนนะครับ ในการทำโต๊ะนะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่เหมือนขาค้ำนะครับ ขาค้ำด้านล่างให้มันแข็งแรงเฉยๆนะครับ ผมก็ใช้เป็นเหล็กหนึ่งนิ้วนะครับ พอดีลืมอัดวิดีโอให้ดู <laughs> ก็วัดนะฮะระยะให้มันได้นะครับนี่อันนี้คือวัดจุดกึ่งกลางนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวกลางเชื่อมนะครับ เราทำตัวขาซ้ายขวาเรียบร้อยก็นำตัวกลางไปเชื่อม โอเคครับ จับแต้มครับ วัดกึ่งกลางเรียบร้อยก็แต้มนะครับนี่ แบบนี้ครับ นี่นะครับแค่นี้นะครับผมนี่ เช็คดูอีกทีนึงนะครับผม อ่าเสร็จแล้วเราก็จับตั้งนะครับ นี่ ประมาณนี้ครับผมขาโต๊ะของเรา นะครับส่วนด้านบนเดี๋ยวเราจะใช้เป็นเหล็กเอ่อหนึ่งนิ้วเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะแบบว่า สาน สานด้านบนนะครับเพื่อที่จะเอาไม้มาวางนะครับนี่ เอาละครับผมก็หลังจากที่ทำโครงเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะมาตัดตัวซอยนะครับตัวซอยด้านบนนะครับเป็นเหล็กหนึ่งนิ้วนะครับ ผมก็ได้ทำการตัดไว้แล้วนะครับ นี่ครับเราก็จะนำมาแบ่งนะครับแบ่งช่องว่าเราจะใส่ประมาณกี่ตัวนะครับก็น่าจะใส่อยู่ประมาณสามตัวนะครับ ตัวกลางหนึ่งซ้ายขวาอีกหนึ่งนะครับก็สามารถวางไม้ของผมได้มันก็ขึ้นอยู่กับไม้ที่เพื่อนๆซื้อมาด้วยนะครับถ้าเป็นไม้ที่ เพื่อนๆซื้อมาแล้วมันยาวเพื่อนๆอาจจะใส่ทางยาวลายยาวก็ได้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับอันนี้เป็น เหล็กแผ่นนะครับเพื่อที่จะมาเชื่อมติดแล้วก็ใช้วิธีคือเราไม่ยิงน็อตจากด้านบนลงไปนะครับเรายิงน็อตจากข้างล่างขึ้นมานะครับเพื่อไม่ให้มีหัวน็อต โผล่บนชิ้นงานโต๊ะเรานะครับอ่า ก็เลยเชื่อมเชื่อมด้านบนเอ้ยเชื่อมไม่เชื่อมด้านบนเนาะเชื่อมเหล็กแผ่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเจาะรูนำนะครับแล้วก็ยิงไม้นะครับผม เนี่ยทำแบบนี้นะครับ ก็ตามรอยต่อไม้นะครับถ้าสมมุติไม้เพื่อนๆสั้นก็ ส่วนไหนที่มันต้องเป็นรอยต่อของไม้เพื่อนๆก็ใส่ตัวเหล็กแผ่นนี้เข้าไปได้นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆมีมีงบนะครับก็คือให้ใช้เป็นเหล็กที่มันแข็งแรงกว่านี้ก็คือเป็นเหล็ก หนึ่งนิ้วคูณสองหุ่นอะไรนะครับเป็นเหล็ก หน้ากว้างหนึ่งนิ้วแต่มันเป็นเหล็กที่ หนาไม่มากนะครับ ก็สามารถที่จะมาใช้ได้แล้วก็ใช้น็อตยาวยึดเอาอันนี้ผมก็ลองวางเทียบดูเนาะ เนี่ยครับประมาณนี้นี่ผมก็จะใส่ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เนี่ยนะครับ โอเคครับผมก็หลังจากที่ทำการเชื่อมเหล็กแผ่นนะครับไปแล้วนะครับก็จะเหลือเชื่อมบางจุดนะครับ วัดให้ได้ระยะแล้วก็เชื่อมเหล็กแผ่นให้เสร็จนะครับผม นี่นะครับวัดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เชื่อมเหล็กแผ่นต่อครับ ประมาณนี้ครับ นี่นะครับก็คือเชื่อมเหล็กแผ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็ทำการพ่นสีนะครับ เพื่อที่จะ กันสนิมด้วยแล้วก็เพื่อเพิ่มความสวยงามด้วยนะครับ ผมก็ใช้เป็นสีสเปรย์นะครับเพราะว่าถ้าเป็นสีทาก็จะแห้งช้านะครับอันนี้ก็จะเปลืองงบประมาณนิดนึงนะครับเราไม่มีกาพ่นเนาะเราไม่มีกาพ่นเราก็จะใช้เป็นสีกระป๋องนะครับ เพื่อความรวดเร็วของชิ้นงาน นะครับผม เนี่ยนะครับหลังจากที่ผมพ่นสีเสร็จผมเจาะรูนำไว้ก่อนแล้วนะครับก็นำไม้มาวาง นะครับนี่แล้วก็ยิงน็อตสวนขึ้นไปแบบนี้นะครับ นะครับยิงน็อตสวนขึ้นไปเรื่อยๆจนเสร็จนะครับนี่ เนี่ยครับยิงแบบนี้ครับยิงจากข้างล่างขึ้นนะครับคือเราเจาะรูเหล็กแผ่นไว้ก่อนแล้วนะครับ นะครับแล้วก็ทำการยิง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 นะครับคือหัวน็อตจะไม่มีด้านบนโต๊ะนะครับแล้วก็ เลือกน็อตที่มีขนาด ไม่ไม่ยาวมากเกินจนทะลุไม้นะครับ ส่วนไม้ที่เกินเดี๋ยวเราก็นำไปทำอย่างอื่นได้นะครับอ พอดีผมได้ไม้มาแบบ มัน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 จะยาวไม่พอ <laughs> แต่ก็เลยต่อแบบนี้นะครับจะสวยดี อันนี้ซื้อน้ำยามาผิดนะครับลองทาไปแล้วสีมันเหลืองครับ ก็เลยต้องเอาตามนี้ไปครับเพราะว่าถ้าให้ไปซื้อใหม่มันก็เปลืองงบประมาณนะครับ กลายเป็นไม้สีเหลืองไปเลยนะครับ มันเป็นชะแลกนะครับตัวที่ผมซื้อมานี่คือชะแลกนะครับ เป็นชะแลกสีเหลือง นี่ครับตัวนี้ก็เป็นชะแลกสีเหลืองนะฮะนี่ประมาณนี้เลยสี นะครับพอซื้อมาแล้วก็ต้องทาไปนะครับ <laughs> เสียดายของเนาะ นะครับหลังจากทารอบแรกเสร็จแล้วเราก็จะทำการขัดนะครับ อ่าเพราะว่ามันจะมีฟองนะครับมีขี้ฝุ่นมีอะไรเงี้ยครับขัดให้เรียบนะครับแล้วลงชะแลกเพิ่มนะครับถ้าเพื่อนๆมีความชำนาญนะครับหรือว่าเก่งๆเรื่องงานไม้ก็ ลงเป็นยูริเทนก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้คือผมไม่มีเวลาผมก็ใช้เป็นชะแลกนะครับแห้งแห้งง่ายนะครับแห้งไวดีนะทิ้งไว้แป๊บเดียวก็แห้ง พอขัดเสร็จปุ๊บก็ดูเรียบๆแล้วก็ ลงชะแลกเพิ่มอีกรอบหนึ่งนะครับก็เสร็จนะครับผมประมาณนี้ นี่ นะครับสีก็จะออกประมาณนี้นะครับ เพื่อนก็ลองดูนะครับว่าเพื่อนๆชอบสีอะไรเพื่อนๆก็ลงนะครับตามสีที่เพื่อนๆชอบเลยนะครับผม อันนี้ผมก็ลงซ้ำรอบสองนะครับรอบแรกลงเสร็จแล้วก็ลงซ้ำรอบสองแล้วก็เดี๋ยวขัดนะครับดูว่าถ้าสมมุติว่ามันเรียบเนียนแล้วนะครับก็คือไม่ต้องขัดเพิ่มแต่ถ้ามันดูยังไม่ค่อยเรียบร้อยก็ขัดเพิ่มนะครับ นี่ครับ หลังจากนี้ก็คือผมทารอบสองแล้วผมก็ไม่ได้ขัดต่อนะครับก็คือมันเรียบเนียนสนิทสวยแล้วนะครับก็พอแค่นี้นะครับโดยประมาณเนาะ นี่ก็คือภาพนะครับหลังจากเสร็จแล้วนะครับแล้วก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ผมก็ได้นำมา <laughs> ลองใช้งานดูนะครับนะวางของวางกับข้าววางอะไรอย่างนี้ก็โอเคอยู่นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่ามีเวลาว่างอยากทำเก้าอี้หรือทำโต๊ะอะไรประมาณนี้ครับไว้ใช้เองก็สามารถที่จะทำได้นะครับผม เอาละครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับหากเห็นว่าคลิปผมมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดให้กำลังใจนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม นี่ <laughs> อันนี้ก็เป็นภาพภาพกับข้าวนะครับแล้วก็เป็นภาพพวกขวดน้ำที่ผมทำไปเลี้ยงโรงทานเนาะ นี่ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับก่อนจะจากลานะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ